สวัสดีครับวันนี้ก็มาหากิน ถังแตกแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ห่างหายไปนานเลยนะลูกพี่
กินกับกาแฟครับ ช่วงนี้ลง ลง story บ่อยนะครับ
<laughs>
หลายเจ้าครับ
ต้องจองตัวละ
จองตัวแล้วครับ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังของชัยพฤกษ์ละ จองตัวยากครับกว่าจะมารีวิวให้ได้
นี่ครับเช้าเช้ามานะครับ อุดหนุนได้นะครับ เสียต้นเสียต้นถังแตกนะครับ
สโลแกนของร้านคืออะไรพี่ สโลแกนร้านนี้คืออะไรพี่
มาสายยัง มาสายก็ยังขายวะ
กินทันทีขี้ทันควัน
อ๋อ ครับ อร่อยอร่อยนะครับไส้มะพร้าวนะครับ เช้ามาเลยมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ผ่านมา ตลาดชัยพฤกษ์นะครับ ตึกสีส้มบ่ตึกสีส้มเนาะ
ตลาดตึกส้ม ชัยพฤกษ์สอง